สวัสดีค่ะ พบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ ในช่อง Monta Style วันนี้นะคะพี่มณฑาพามาเลาะตลาดล่างค่ะ เป็นตลาดนัดรอบตึกนะคะ วันนี้นะคะพี่มณฑาจะมาตามล่าหาเสื้อไหมพรมกันค่ะ ตามพี่มณฑามาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาสายไปค่ะทุกคน ตลาดวายแล้ว ตอนนี้ก็เลยมีบางร้านนะคะที่ยังขายอยู่ แล้วก็บางร้านก็กำลังพ่อค้าแม่ค้าก็กำลังเก็บตามล่าหาเสื้อไหมพรม แต่ว่าตอนนี้นะคะกำลังดูกระโปรงอยู่ค่ะ <laughs> ไปกันต่อนะคะ ก็เข้ามาตรงโซนนี้ก็เริ่มเก็บขนออกกันแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ค่อยจะได้เห็นอะไรเดี๋ยวเพื่อนทาจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะทางด้านโน้นยังไม่เก็บนะคะ เรามาสายไปค่ะ มาเก้าโมงแล้วนะคะ ตลาดเช้าเนี่ยต้องมาตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ เจ็ดโมงแปดโมงนะคะ ถึงจะได้เห็น หรือก็ว่าบางบางท่านก็บอกว่ามากันตั้งแต่มืดเลย อันนี้ก็ยังไม่เคยมาเดินนะคะ ตอนมืดๆ แต่เสียดายว่ามาสายไปหน่อยนะคะ ก็เหลือร้านหล่อมแหลมนะคะ ไม่เยอะ ทีนี้ก็เข้ามาด้านในนี้ก็ด้านในนี้พอมีร้านอยู่นะคะ มีร้านค้าเยอะมากมายเลยนะคะ อันนี้ยังวางขาย น่าจะวางขายทั้งวันนะคะ ในนี้ก็มีหลายแบบนะคะ เราก็มาตามหากันค่ะ เสื้อไหมสวยๆไหม
พรม
วันนี้เรามาตามหาเสื้อไหมพรมกันนะคะ สินค้านี่เยอะมากค่ะ วันนี้คนเยอะด้วย เป็นสไตล์วัยรุ่นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์วัยรุ่นทั้งนั้น ถ้าหากใครสนใจก็แวะมาได้นะคะ ตลาดเช้าๆสินค้าราคาถูกราคาส่ง ราคาปลีกนี่เจอแล้วนะคะ เสื้อไหมพรมสวยนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังนิยมกันมากเลยนะคะ เป็นเสื้อไหมพรมเสื้อครอปสั้นๆอะไรประมาณนี้นะ มีกันอยู่หลายร้านเลยนะคะ แต่ละร้านแต่ละร้านก็แบบก็มีหลายหลากนะคะ ทุกคน มีแบบเซ็กซี่ก็มีนะคะ อันนี้เราก็เลาะเข้ามาซอยนี้นะคะ คาดว่าได้เจอนี่ อันนี้กันหนาวนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นค่ะ แขนกุดสั้นๆ เอวลอยๆ เสื้อครอปๆนะคะ ก็หากใครสนใจนะคะ ลักษณะเสื้อประเภทนี้ก็มาได้ค่ะ เป็นตลาดเช้านะคะ ก็มาหาซื้อได้นะคะ ก็ขายปลีกขายส่งนะคะ ถ้าส่งคุณก็อาจจะต้องซื้อเยอะหน่อย อาจจะครบสีครบไซส์ครบแบบของเขานะคะ ถ้าขายปลีกก็ปกติทั่วไปละค่ะ เหมือนกัน ผ้าก็มีหลายเกรดนะคะ มีทั้งเนื้อหนาเนื้อบาง ราคาก็มีหลายราคาตั้งแต่ไม่ถึงร้อยจนร้อยสองร้อยสามร้อยก็แล้วแต่นะคะ มาเลือกซื้อหาเอาที่เราชอบ แบบที่เราใช่ นี่ตัวนี้สวยพี่ทามองหลายรอบ <laughs> ตัวนี้สวย พี่ฟาวรู้สึกว่าสวยคอเต่าเนอะคอเต่าแขนกุด ตัวนี้ใส่กับสูทก็สวย เรามาหาแบบเสื้อแขนกุดๆอะค่ะ ตัวสั้นๆนี่อันนี้ก็สวย แต่แบบเขายังไม่ชอบนะคะ คนที่มาหาเขายังไม่ชอบค่ะ เขาบอกว่ายังไม่ใช่ ต้องหาใหม่ หาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอแบบที่ชอบและแบบที่ใช่นะคะ วันนี้ก็ตามหานะคะ เสื้อไหมพรมกันโดยเฉพาะเลยนะคะ รุ่นพวกนี้ก็น่ารักน่ารักนะคะอันนี้ก็เป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย ก็เป็นแบบเสื้อสวมเสื้อคนทำงานเป็นคาร์ดิแกนเป็นกระดุมหน้าอะไรประมาณนี้ก็มีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มหน้าหนาวแล้วเสื้อลักษณะนี้ก็จะออกมาเยอะกางเกงวัยรุ่นก็มานะจ๊ะแนวแนววัยรุ่นที่เขากำลังฮิตกันนะคะ วันนี้คนหนาตานะคะ คนเยอะพอสมควรอ่า สายเดียวก็มาค่ะ แบบนี้ก็น่าใส่นะคะ เป็นแบบมีโครงชั้นในอยู่ข้างในแล้วอะค่ะเดินวนไปวนมาจน <laughs> วินถารู้สึกเวียนหัว เพราะมันเยอะมากหลายซอกหลายซอย เราจะเดินให้ทุกครบทุกซอกทุกซอยก็ไม่ได้นะ ออกซอยนู้นเข้าซอยนี้ ออกซอยนี้เข้าซอยนั้น แล้วคนก็แน่นแน่นนะคะ วันนี้แน่นมากๆถ้าหากแบบว่าเพื่อนๆหรือว่าใครนะคะ สนใจที่จะซื้อเสื้อผ้าลักษณะนี้ก็แวะเวียนไปเที่ยวได้นะคะ ตัวนี้เป็นตลาดตลาดนัดนะคะ ด้านล่างเขาเรียกว่าตลาดล่างเนาะ ตลาดล่างหมายถึงว่าตลาดที่ไม่ได้อยู่บนตึกเขาจะเรียกแบบนั้นกันนะคะ แต่ที่อยู่ตามใต้ตึกข้างตึกรอบๆตึกอะไรประมาณนี้นะคะ สินค้าก็จะราคาไม่สูงนะคะ ราคาถูก ถ้าหากใครสนใจก็แวะเวียนไปหาได้นะคะ วันนี้พี่มณฑาก็พาเลาะชมเนี่ย ไหมพรมมีตั้งแต่แบบเนื้อเนื้อบาง เนื้อหนา เนื้อกลางก็แล้วแต่ แล้วแต่คนชอบนะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล ก็เดี๋ยวนี้ก็มีเป็นแบบแฟชั่นน่ารักน่ารักนะคะ ทรงเสื้อไหมพรม แบบมันแตกต่างกับสมัยก่อน สมัยก่อนก็จะเป็นแบบ เรียบๆนะคะ เดี๋ยวนี้มันจะมีอู้ครอปสั้นๆ ติดกระดุมหนึ่งเม็ดอะไรแบบนี้ค่ะ ตกแต่งสวยงาม วนไปวนมาก็วนมาที่เดิม <laughs> เดินไปเดินมาก็วนอยู่ตรงนี้
ความจะอาย ที่ดีกว่าคุณแม่
พี่มณฑาพาวนจนเวียนหัวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่มณฑาก็ต้องขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ พี่มณฑาก็ถ้ามีโอกาสนะคะ วันหลังก็อาจจะพามาชมซอกอื่นซอยอื่นอีกนะคะ วันนี้เราก็เดินตลาดด้านล่าง เอ่อ ตรงรอบใบหยกแล้วก็เข้ามาในซอยนรกเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้วันนี้ซอยนรกมีคนเยอะอยู่นะคะ ก็มีสินค้ามากมายนะคะ ที่มาให้ เลือกชมกันนะคะ เป็นแบบสไตล์วัยรุ่น เป็นกระโปรงยีนก็มีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ และอย่าลืมนะคะ เพื่อนๆคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องพี่มณฑาด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่มณฑานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่มณฑาไปก่อนนะคะ และเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ